อยากได้รถดีๆไว้ใช้โดยที่ว่าไม่ต้องใช้เงินมากนะครับก็ ลองไป ศึกษาดูนะครับก็ไปเจอยี่ห้อ XCMG ปรากฏว่าอะไร เครื่องยนต์นะครับเรา มันมีในเมืองไทยนะฮะแล้วพอเราเอามาใช้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าประทับใจเกินคาดนะครับเพราะว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยไม่เคยซ่อมไม่เคยมีปัญหาแล้วก็การทำงานหน้างานได้ไวแล้วก็เร็วหรือลูกน้องที่เคยใช้รถอยู่เวลามาขับรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับทุกคนก็ยังชอบนะครับเด็กยังชอบก็เลยซื้อกันมาจนกระทั่งครบ3คันนะครับคันนี้เป็นคันที่3ครับซื้อคันแรกก็เมื่อเกือบ2ปีที่แล้วแล้วก็มามีคันที่2ที่3นะครับรู้สึกประทับใจก็เลย ตอนนี้ลองมีคันคอยาวเรียกบูมยาวเป็นคันแรกครับผมครับที่ประทับใจต่อไชน่าแมชชีนก็คือตั้งแต่อันดับแรกนะครับ พนักงานขายนะครับก็ให้ความเป็นกันเองดูแลนะครับให้การแนะนำนะครับแล้วเราเวลาเราใช้รถแล้วเราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจนะครับถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแบรนด์ใหม่สำหรับคนไทย แต่สำหรับเราเราคิดว่า ตัวนี้เรา คิดว่าเป็นสินค้าที่มาตรฐานแล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นปั๊มนะครับก็เป็นยี่ห้อที่ในตลาดทั่วไปมีให้ใช้มีรถทุกยี่ห้อก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ยิ่งถ้าเป็นเครื่องอีซูซุนะครับยิ่งเป็นเครื่องที่ประหยัดนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเราไปสอบถามเพื่อนๆที่ใช้รถ ขุดด้วยกันนะครับก็ของเราจะเป็นรถที่ประหยัดมากกว่าชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยนะครับของเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเพื่อนๆที่ใช้รถ รุ่นเดียวกันนะครับขนาดเดียวกันของเราจะประหยัดกว่า ชั่วโมงหนึ่งหลายลิตรนะครับเท่ากับวันหนึ่งประหยัดได้ไปเกือบ1,000 บาทนะครับทำให้ต้นทุนเราต่ำกว่าครับผม นะครับแล้วก็การบริการของ XCMG ดีมากครับเพราะถึงเวลาเนี่ยไม่ต้องให้เราต้องไปโทรตามถึงเวลาเขาจะมาละหรือเขาจะสอบถามมาก่อนว่าพร้อมไหมรถอยู่ที่ไหนถึงแม้ว่ารถจะอยู่ในจุดที่ว่าห่างไกลนะครับช่างหรือว่าพนักงานก็จะไปบริการถึงที่โดยที่ว่าเราไม่ต้องมารับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางครับถ้าสมมติว่ามีใครอยากได้หรือว่าสนใจรถนะครับผมแนะนำ XCMG นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเราใช้เครื่องอีซูซุนะครับปั๊มก็เป็นคาวาซึ่งรถทั่วไปใช้แล้วจริงๆแล้วอะไรเนี่ยมีทุกชิ้นนะครับอย่างผมเคยทำกระจกแตกก็ใช้เวลาแค่วันเดียวนะครับส่งถึงที่ประกอบได้รุ่งขึ้นทำงานได้ไม่ได้รออะไรนานอย่างที่คิด XCMG นะครับรับรองนะครับถ้าได้ใช้แล้วจะติดใจนะครับอึดแล้วก็ทนเวลาเราไปทำงานเนี่ยไม่ว่าจะไปเจอหินเจองานหนักๆนะครับก็ไม่เคยสร้างปัญหายิ่งในเรื่องประหยัดนะครับรับรองว่า XCMG ประหยัดแน่นอนครับรับรองครับผม